ติดตามทั้งหมดใน 365 Morning News พบกับ อัครพลทองธราดล วิลาสินีแวนฮาเรน สุภชาติ สุภเมธี เกียรติยศเกียรติสูงส่ง พิจิตราสิริเวชพันธ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่วงเช้าเวลาประวัติศาสตร์นะคะวันนี้กับช่อง
ครับ
THV หมายเลข 17 ทีวีดิจิตอลนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าออกอากาศเป็นวันแรกค่ะ แล้วก็เช้าวันนี้เราทั้ง 5 คนเนี่ยอยู่เพื่อที่จะต้อนรับคุณผู้ชมในช่วงเวลานี้ด้วย
ครับ ใช่ครับท่านผู้ชมครับถือว่าเป็นความร่วมมือสำคัญเลยทีเดียวนะครับระหว่างทางด้าน Post Publishing นะครับกับทางด้าน TV Pool นะครับในการรายการสาระดีๆนะครับรายการข่าวรายการสาระบันเทิงต่างๆมากมายกับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับในทีวีดิจิตอลนั่นเองครับ
ใช่ครับก็วันนี้นะครับเป็นวันแรกที่ออกอากาศนะครับหลายคนก็จะบอกว่าเอ๊ะมาช่วงเวลานี้หรือเปล่าจริงๆเวลาที่ออกอากาศคือ6โมงถึง9โมงเช้านะครับ 3 ชั่วโมงเต็ม
ครับ ใช่ครับสำหรับ 365 Morning News ของเรานะครับติดตามมาได้พิธีกร
ใช่ครับ
5 คนนะครับแล้วก็มีอีกหลายๆท่านด้วยกันนะครับจะมามอบสาระความบันเทิงกับท่านผู้ชมกันครับ
ค่ะ
ครับ
ความจริงบางคนอาจจะบอกว่าวันนี้วันแรกทำไมหาช่องไม่เจอ
อ่า
คือเราต้องมีการแบบว่า reset เครื่องนิดนึง
ครับ
ครับ
reset กล่องนิดนึงต้องมีการถอดปลั๊กและเสียบใหม่ มันถึงจะเป็นการเซตกล่องใหม่นะฮะ
ใช่
อ่า
ครับผ
โจ
นี่เป็น
มประมาณนั้น
ก็จะไป service ถึงที่บ้านเลยใช่ไหมคะ
ช่างมาก่อน
จะไปถึงบ้านทุกคนเลยเหรอครับ
คือช่วยมาที่บ้านด้วย
คุณโจ๊ก
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับผมว่าง่ายสุดคือถอดปลั๊กเนี่ยแหละครับ
ยังหาไม่เจอ
อ่า
แล้วก็เสียบใหม่ครับ
ใช่ครับ
ค่ะ
คิดว่าน่าจะทำได้ทุกคนครับ
ค่ะแต่ว่าจริงๆในอินเทอร์เน็ตหรือว่าเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยพอจะ
ครับ ครับ
ค่ะ
มีข้อมูลอยู่บ้างนะคะคุณผู้ชมก็ลองไป search หาข้อมูลแล้วก็ลองติดตามกันดูนะคะสำหรับช่อง THV ในระบบดิจิตอลเนี่ยคือหมายเลข 17 นะคะแต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมมีจาน PSI ที่ดูกันอยู่แล้วเนี่ยสามารถกดไปได้ที่หมายเลข 7 และสุดท้ายในจานต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นจานดำจานเขียวจานเหลืองต่างๆอยู่ที่หมายเลข 27 ค่ะ
โอ้จำง่ายเลยนะครับ7
ใช่แล้วนะครับ
17 27ด้วยกันนะครับท่านผู้ชมครับล็อกเลขนี้ดีดีไว้ดีนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วครับ ใช่ครับ
ไม่ยากนะครับครับ
ใช่ครับแต่ว่าหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ365 Morning News เนี่ย
ครับ
คืออะไรนะครับคือคอนเซปต์ง่ายๆของเรานะฮะก็คือว่าอยากให้คุณผู้ชมเนี่ยชมเราตลอด 365 วันครับ
ครับผม
มาแบบแมนมากเลยนะ
จริง จริงเรามีท่าด้วยนะเรามีท่านะ
ยังไงครับ
ทำเลยค่ะทำเลย
1 2 3 3 6 5
Morning News เนี่ยมันต้อง
เนี่ย
อ๋อเหมือน
โอเคโอ
กล้อง
โอเคอย่าง
เคแบบนี้
ไหนกล้องไหน
เงี้ยเหรอครับ
ทำคนเดียว
กล้องนี้กล้องนี้
ทำยัง
ใช่
โจ๊กเอาโจ๊กด้วย 1 2 3 ฟืบ
ไงนะครับช่วยสอนผมนิดนึงฮะ
365 Morning News
ปั๊บ
อย่างเงี้ยเหรอฮะ
ประมาณ
นี่ครับท่านผู้
ทำไม
นั้น
ชมครับ
โจ๊กทำมืออ่อนจังเลยฮะ
นิ้วก้อยนี่
กระดิกนิดนึง
กระดิกกระดกเลยนะฮะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
คือคอนเซปต์ของข่าวเช้าของเราเนี่ยนะคะต้องเล่าให้คุณผู้ชมฟังนิดนึงเพราะว่าเรามีกัน5
ครับ
อืม
คนเนี่ย
ครับ
ครับ
คือจะเป็นข่าวผสมกับวาไรตี้หรือว่ารายการนะคะซึ่งคุณผู้ชมจะได้สาระแล้วก็บันเทิงไปพร้อมๆกันตลอดทั้ง3ชั่วโมงเต็มตั้งแต่6โมงเช้าถึง9โมงเช้าผลิตโดย
ครับผม
Post TV
ใช่
ใช่
ครับผม
แล้วครับ
ครับผลิตให้แบบนี้นะครับแล้วก็ช่วงข่าวดึกก็มีเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับไม่ใช่แค่ช่วงเช้าอย่างเดียวมีทั้งข่าวต้นชั่วโมงนะครับข่าวเที่ยงข่าวค่ำแล้วข่าวดึกด้วยติดตามกันได้นะครับช่วง
นะคะ
ครับ
เวลาสำคัญสำคัญแบบนี้มีให้6ชั่วโมงด้วยกันนะครับในการติดตามข่าวสารแล้วก็ไม่ตกข่าวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ใช่แล้วนะครับสาระบันเทิงในครบถ้วนนะครับ 365 Morning News ของเรานะครับ
ครับ อืม
ครับ
3คนนะฮะผมคุณฟางคุณอ๊อฟเนี่ยจะอยู่ในส่วนของภาคข่าว
ครับ
นะฮะส่วน
ใช่ค่ะแล้วก็
คุณเจี๊ยบผมข่มขืน คุณเจี๊ยบกับคุณโจ๊กนะฮะก็
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
จะเป็นวาไรตี้
วาไรตี้ค่ะก็จะ
ครับผม
ผมเขินจริง
มีเรื่องราวดีๆมาฝากเยอะแยะเลยค่ะสุขภาพแฟชั่น
ครับ
ความสวยความงามอาหารการกินทุกอย่างเลยค่ะ
อืม
ครับ
เราต้องบัฟเขากลับหน่อย
ฮะ
อืมข้อมูลเราแน่นกว่านะคะ
อ้า
นะ
ว
ผมยอมฮะผมเขินอ่ะ
คุณผู้ชมก็จะได้สาระจากทั้งสองด้าน
ครับ
ค่ะ
ด้วยนะคะ
ครับ
ครับ
เอาละค่ะแต่ว่าช่วงนี้นะคะเราพูดถึงการเปิดตัวในช่องทีวีดิจิตอลไปแล้วเนี่ยช่อง THV ก็ได้มีการเปิดตัวเช่นเดียวกันเราจะไปติดตามบรรยากาศต่างๆรวมถึงจากรายงานพิเศษชิ้นนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับมาติดตาม365 Morning News กับเรา3คนกันต่อนะครับช่วงสักครู่ไปชมทรัพยากรอากาศกันไป
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะครับช่วงนี้ต้องระวังเรื่องของฝนกันหน่อย
ครับ
จะมาอีกแล้วนะครับ 2-4 เมษายน
แต่ว่ามันร้อน
ครับ
ระวังภาคเหนือภาคอีสาน
มากนะ คุณออฟแต่ช่วงนี้มัน
แต่ช่วงนี้ร้อนนะ
ตอนนี้ร้อนจริง
ร้อนมาก
ร้อนจริงๆครับ
ร้อนจริงเนี่ยจะมีฝนมาได้เหมือนกันต้องระวังกันไว้เล็กน้อยเหมือนกันนะครับ
ครับ ใช่แล้วนะครับวันนี้อย่างที่เมื่อสักครู่เบรกที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
คุณอ๊อฟบอกเอาไว้ว่าจะพาไปเที่ยวตลาดนะฮะซึ่งเดี๋ยวนี้เราอาจจะแบบไปเดินตลาดในห้างกันซะส่วนใหญ่นะครับแต่ว่า365 Morning News ของเรานะครับจะพาไปดูตลาดแบบไทยๆครับที่ยังคงมีมนต์เสน่ห์ซึ่งตลาดแห่งนี้ครับเป็นตลาดบกแห่งแรกของไทยนะครับจะเป็นตลาดอะไรครับไปติดตามในตลาดเช้า365ครับ